ลูกใหญ่มากเลยเห็นไหมครับดูหน้าครูเสมียนนี่เห็นไหมครับนี่ลูกใหญ่มากเลยนี่ก็ครบรอบ15วันแล้วนะครับนี่ตัดเลยนี่โหหนักนะครับลูกนี้ อันนี้ยังไม่พอเก็บนะครับสีเขียวๆนี่ยังไม่พอเก็บ นี่คือต้นโกโก้ที่สมบูรณ์เห็นไหม เขาจะไอหนีบกิ่งออกหมดเลยนะครับกิ่งที่แตกออกข้างนี่ก็คือไม่ให้เกิดถ้าอย่างนี้เราจะดูแลรักษาง่ายแล้วโกโก้ก็จะลูกใหญ่มากที่สำคัญก็คือน้ำนะครับน้ำนี่ขาดไม่ได้เลยเพราะถ้าขาดน้ำเนี่ย เมล็ดข้างในมันจะลีบนะครับมันจะไม่เป็นที่ต้องการของไอ้ตลาดนะฮะโรงงานก็จะตำหนิเราไปเราไปต้นใหม่ต่อใช่ไหมครับนี่เรามาดูต้นนี้ เห็นไหม เขาเรียกว่าพันธุ์ลูกผสมชุมพร1นะครับลูกนี้นะ5 ขีดนะครับไม่ต่ำกว่า5 ขีด2 ลูกก็ได้กิโลแล้วนะครับถ้าเข้าโควต้ากับบริษัทเรา บริษัทซื้อที่กิโลละ25 บาทนะครับแต่ถ้าไม่เข้าโควต้านี่ทั่วไปบริษัทจะซื้อที่10 บาทนะครับนี่ ใหญ่เต็มหน้ากล้องไหม นี่ใหญ่จริงๆนะฮะโกโก้15 วันเก็บครั้งหนึ่งนี่กรรไกรไอ้ตัวนี้เนี่ยกรรไกรมันเล็กไป เข้าไม่ถึงเลย นี่โอ้โห
โอ้
นี่โอ้โหอุ้ยใหญ่มาก
ลูกใหญ่มาก
เข้าไม่ถึงเลย กรรไกรเล็กไปสงสัยต้องได้ซื้อกรรไกรใหม่แล้วครับนี่ ต้องได้ออกกรรไกรใหม่แล้ว เพราะมันใหญ่มากนี่ได้แล้วครับนี่ ลูกนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโลอันนี้รอรอบหน้าเห็นไหมครับ นี่ยังมีต้นเนี่ยหมากเล็กหมากใหญ่เต็มไปหมดเลย นะฮะโอ้โหมา อีกต้นนึง โอ้ยดูต้นนี้ครับ ต้นนี้นี่ไม่ต่ำกว่า10 กิโลนะเนี่ยรอบเนี้ย ครับไม่ต่ำกว่า10 กิโลแน่นอนเลย เพราะโอ้สุกเยอะมาก เรามาดูนะครับในกี่ลูกเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25อยู่ประมาณ26 ลูกครับ เราตีไป3 กิโลใช่ไหม26 ลูกนี่ก็ได้ไปแล้วประมาณ 8-9 โลแล้วครับ9 3 27เนี่ยครับอยู่ประมาณ9 โลครับถ้ากิโลละ25 บาทก็คิดดูครับต้นเนี้ยรอบนี้นะครับอยู่ประมาณ250 บาท ถ้าคิดเป็นกิโลละ25 บาทถ้า10 กิโลก็คือ250 บาทนี่แค่รอบเดียวนะครับรอบเดียวของ15 วัน แล้วรอบต่อไปอีกครับเนี่ยไอ้ลูกเล็กๆเนี่ยมันก็จะแก่ขึ้นมาแก่ขึ้นมาแก่ขึ้นมาให้เราได้เก็บอีกครับมันไม่ใช่รอบเดียวเรา15 วันเก็บครั้งหนึ่งเราไม่ต้องไปตากไม่ต้องไปตากฝนไม่ต้องไปแข่งฝนหยอดเหมือนกับยาง นี่กว่าจะได้15 วันก็จริงครับแต่โอ้โหแข่งกับฝนตกมันนี่ต้องไปกรีดครับเจ็บหลังเจ็บเอวมากมายเลยแต่โกโก้ไม่ต้อง เราตัดเมื่อไหร่ก็ได้ครับตัดก้นเก็บง่ายเพราะมันลูกมันโตนี่นะครับนี่อย่างนี้ครับนี่เห็นไหมลูกมันโตนะฮะตัดยังไงก็ตัดได้ครับลูกเล็กนี่เด็กนักเรียนจบป.1 ก็ยังตัดได้เลยเพราะว่ามองดูสีเหลืองๆนี่ก็ตัดได้แล้วครับในออกสีเหลืองๆนี่ก็คือ พอเก็บเกี่ยวแล้วครับเราก็หนีเอา มีเป้าหนึ่งเยอะเลย หลายคน สงสัยว่าปลูกแล้วมันจะได้ขายไหมปลูกแล้วจะไปขายที่ไหนมันมีคนมารับซื้อไหมมีแต่คนมาซื้อต้นกล้าครับวันนี้ครูเสมียนเป็นผู้รับซื้อเองนะครับ แล้วก็ใน พื้นที่ของครูเสมียนก็อยู่ประมาณ500ไร่แล้วนะครับนะการดูแลก็ไม่ยุ่งยากนะสำหรับโกโก้เนี่ยมันก็เป็นหมากอยู่อย่างเงี้ย อีก15วันก็ต้องมาซื้ออีกมาซื้ออีกครับโรงงานต้องการปริมาณมากต้องการพื้นที่มากกว่า 200,000 ไร่นะครับสำหรับโรงงาน KUN นะฮะตอนนี้ยังพื้นที่ยังไม่เต็มท่านไหนสนใจอยากจะปลูกโกโก้กับเราครับสนใจศึกษาครับมันเป็นอย่างไร ลองติดต่อถามครูเสมียนมาได้นะฮะมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่15วันเก็บครั้งหนึ่ง15วันเก็บครั้งหนึ่งปีหนึ่งเก็บได้24ครั้งครับ